สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่งสร้างต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ใหม่ให้เด็กอีสานเรียนรู้สร้างหุ่นยนต์จุดประกายสู่เด็กยุคใหม่ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงโลกยุคอนาคตเข้าค่ายฝึกทักษะหุ่นยนต์โนนงาม Robot Camp ครั้งที่สาม at STEM Education ด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือหุ่นยนต์เลี้ยงแกะและหุ่นยนต์ภารกิจอบต.นากอกอำเภอศรีบุญเรืองให้การสนับสนุนขณะที่โรงเรียนอุดมนาสมใจสพป.เลยเขตสองคว้ารางวัลได้ทั้งสองประเภทเมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาณ ห้องประชุมตึกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีบุญเรืองหกโดยศูนย์พัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านหุ่นยนต์โรงเรียนบ้านโนนงามสพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่งนำเยาวชนจากสถานศึกษาในจังหวัดหนองบัวลำภูจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเลย ยี่สิบสาม โรงเรียนนักเรียนและครูผู้รับผิดชอบร่วม หนึ่งร้อย คนเข้ารับการฝึกทักษะหุ่นยนต์โนนงาม Robot Camp ครั้งที่สาม at STEM Education ด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือหุ่นยนต์เลี้ยงแกะและหุ่นยนต์ภารกิจภายใต้การสนับสนุนของอบต.นากอกอำเภอศรีบุญเรืองโดยมีนายวุฒิพงษ์นินนามะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผลค่ายเยาวชนหุ่นยนต์โนนงาม Robot Camp ครั้งที่สาม ณ at STEM Education ด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือหุ่นยนต์เลี้ยงแกะและหุ่นยนต์ภารกิจพร้อมด้วยนายสวัสดิ์แสงขันผอ.สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่งได้เดินทางไปดูการจัดกิจกรรมและเสริมสร้างให้กำลังใจกับเด็กๆเมล็ดพันธุ์ทางการศึกษาเรียนรู้ด้านหุ่นยนต์ให้ต้นกล้าที่จะเติบใหญ่รับอนาคตของเด็กไทยที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงก้าวเดินไปสู่สังคมมิติใหม่โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีบุญเรืองหกคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโนนงามทีมวิทยากรพี่เลี้ยงจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยคณะครูในศูนย์เครือข่ายศรีบุญเรืองหกร่วมให้กำลังใจ โดยบรรยากาศในการฝึกอบรมใช้เวลาสองวันซึ่งผู้เข้าอบรมในแต่ละทีมจะมีนักเรียนครูที่ของแต่ละโรงเรียนที่มาร่วมศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันซึ่งหลังจากที่ทางวิทยากรได้ให้ความรู้พร้อมกับแจกวัสดุอุปกรณ์ในการที่แต่ละทีมจะต้องสร้างหุ่นยนต์ตามที่แต่ละโรงเรียนสมัครเข้าร่วมมีด้วยกันสองประเภทหุ่นยนต์เลี้ยงแกะและหุ่นยนต์ภารกิจซึ่งเป็นหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือที่เด็กๆและครูแต่ละทีมจะต้องช่วยกันสร้างหุ่นยนต์ให้เกิดขึ้นมาให้ได้และจะต้องสามารถปฏิบัติภารกิจตามที่ทางวิทยากรฝึกอบรมได้ให้แนวทางไว้ เพื่อจะให้มีการแข่งขันค้นหาทีมของแต่ละโรงเรียนที่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จรวดเร็วได้คะแนนชนะเลิศจากการสังเกตเด็กๆและครูแต่ละทีมจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจตื่นเต้นท้าทายกับงานที่จะต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาให้ได้หลายโรงเรียนยังไม่มีประสบการณ์จึงเป็นเรื่องแปลกใหม่ซึ่งก็ได้ใช้ความพยายามที่จะพัฒนาแม้ว่าในวันนี้จะไม่ได้เป็นผู้ชนะแต่ก็ถือว่าได้มาเรียนรู้ปลุกแนวคิดให้กับเด็กๆนักเรียนหลายทีมบอกว่าวันนี้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะออกไปล่ารางวัลในอนาคตเป็นความตื่นเต้นท้าทายของพวกเราที่จะพัฒนาต่อไป ในขณะที่นายบัญชางามใจผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วงทองวิทยาประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีบุญเรืองหกกล่าวว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผลค่ายเยาวชนหุ่นยนต์ครั้งที่สามประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ว่าสืบเนื่องจากสภาพสังคมและเศรษฐกิจของโลกในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะต้องมีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีมากขึ้นโดยเยาวชนควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในหลักสูตรการเรียนการสอนที่เหมาะสมเพื่อให้ก้าวทันยุคทันสมัยและทันต่อความต้องการของการเปลี่ยนไปของตลาดแรงงานและอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยเหตุดังกล่าวศูนย์พัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านหุ่นยนต์พื้นฐานและศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีบุญเรืองหกจึงได้ร่วมกันจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการโดยการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกเพื่อให้โอกาสแก่เยาวชนไทยได้พัฒนาตนเพื่อเตรียมความพร้อมและทางคณะผู้จัดอบรมมีความตั้งใจที่จะให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจเรื่องการแข่งขันหุ่นยนต์ขั้นพื้นฐานเพื่อไปต่อยอดและนำไปเป็นแนวทางในการเลือกการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไป ในขณะที่ดร.คำบุญโพตาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุดมนาสมใจสพป.เลยเขตสองหนึ่งในคณะวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมและส่งนักเรียนเข้าค่ายฝึกทักษะการสร้างหุ่นยนต์ในครั้งนี้กล่าวว่าเป็นบรรยากาศของงานสร้างหุ่นยนต์บังคับด้วยมือทั้งประเภทเลี้ยงแกะในระดับประถมและมัธยมและหุ่นยนต์ภารกิจซึ่งเป็นกระบวนการสร้างแบบและสร้างหุ่นยนต์ตามแบบภารกิจที่กำหนดทั้งสองแบบตามที่ได้มอบหมายให้แล้วเสร็จและนำไปทดสอบประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ที่ออกแบบไว้นั้นเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่หากไม่ดีก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสำหรับการสร้างหุ่นยนต์พื้นฐานเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมนักเรียนเป็นวิศวกรรู้หลักการทำงานของหุ่นยนต์เพื่อเป็นแนวทางซึ่งเด็กเหล่านี้สามารถนำไปปรับปรุงพัฒนาใช้ในชีวิตประจำวันได้ในขณะฝึกปฏิบัติมีกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มเด็กที่จะทำงานร่วมกันสองคนสามคนในรูปแบบแบบของทีมเวิร์กย่อยๆจะช่วยกันออกแบบซ่อมและช่วยกันสร้างก็ทำงานเป็นกลุ่มเพื่อให้ครบทั้งกระบวนการทุกขั้นตอนของการทำงานเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของนักเรียนสร้างหุ่นยนต์พื้นฐานก็จะเป็นการพัฒนาพื้นฐานของเด็กในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ส่วนทางด้านนายสนิทหานเชิงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนงาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านหุ่นยนต์กล่าวว่า โครงการการฝึกทักษะหุ่นยนต์ โนนงาม Robot Camp ครั้งที่ สาม at STEM Education ด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือ หุ่นยนต์เลี้ยงแกะ และหุ่นยนต์ภารกิจ ในปีนี้จัดขึ้นที่ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยจัดมาแล้ว สอง ปี และปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สามเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ เปิดโอกาสให้นักเรียนในชนบทต่างจังหวัด ได้แสดงความรู้ความสามารถในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ มีการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ในการสร้างและควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติ ให้ผู้เข้าแข่งขันได้มีการวางแผนการทำงานการแข่งขันภายในหมู่คณะ เสริมสร้างความรักความสามัคคีในทีมเห็นปัญหาเห็นกระบวนการแก้ปัญหา เชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างสถานศึกษา พร้อมพัฒนาประเทศให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สร้างขีดความสามารถให้ทรัพยากรมนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านนายถาวรช่อจันทร์ ครูผู้รับผิดชอบศูนย์พัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านหุ่นยนต์ โรงเรียนบ้านโนนงามกล่าวว่า สำหรับผลการทดสอบและแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐานที่บังคับมือ หุ่นยนต์เลี้ยงแกะและหุ่นยนต์ภารกิจภายหลังนักเรียนได้สร้างหุ่นยนต์พื้นฐานสามารถสั่งการได้ตามที่ได้ตั้งโปรแกรมดังนี้ หุ่นยนต์เลี้ยงแกะระดับประถมศึกษาทำคะแนนลำดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านนาอุดมนาสมใจ สปเลยเขตสอง ลำดับสองได้แก่โรงเรียนบ้านโคกกุง และลำดับสามได้แก่โรงเรียนบ้านโนนงาม สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่ง หุ่นยนต์พื้นฐานภารกิจระดับประถมศึกษาลำดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านโคกสนั่น สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่งลำดับสองได้แก่ โรงเรียนบ้านโคกไม้งาม ส่งเสริมวิทยา สพป.ขอนแก่นเขตห้า และลำดับสามได้แก่ โรงเรียนบ้านนาอุดมนาสมใจ สพป.เลยเขตสอง สำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐานตามภารกิจระดับมัธยมศึกษา ลำดับที่หนึ่งได้แก่โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ลำดับสองได้แก่โรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยา และสามได้แก่โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา สพป.หนองบัวลำภูเขตหนึ่ง นอกจากนั้นวิทยากรที่ให้การอบรม อย่างนายไพฑูรย์แสงเสนา ครูโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยกล่าวว่า การที่เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องนี้จะเป็นการพัฒนาเด็กไปสู่ความเป็นเลิศทางด้านเทคโนโลยี จากวันแรกที่มาเด็กๆส่วนมากจะเกิดความสงสัยว่ามาเป็นอย่างไร ทำแล้วเกิดผลอย่างไร ล้วนแต่เป็นคำถามในใจ แต่เมื่อได้เป็นผู้สร้างผู้ใช้และทำให้เกิดความคิดสร้างอนาคตไปสู่อนาคต ส่วนทางด้านนายธานีศรีวงศ์ศึกษานิเทศจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู วิทยากรอีกคนหนึ่ง สิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ เป็นความรู้ให้เด็กได้นำไปต่อยอดในอนาคต เพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กเหล่านี้อยากจะไปศึกษาทางด้านวิศวกรรม หรือกระบวนการสร้าง เอ ไอ เพราะชีวิตของคนเราต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี และการใช้ เอ ไอ มากขึ้น
นะครับ แกะนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบลูกนะครับ ลูกละห้าคะแนน นะครับ ให้พวกเรานะครับเอา แกะนะครับเข้าไปอยู่ในคอกให้หมดและเอาหมาป่าออกจากคอกแกะให้หมดนะครับ นี่คือกติกาในการแข่งขัน สำหรับเวลาในการแข่งขันนะครับเราจะใช้ทั้งหมด สองนาที นะครับ ต้องทำภารกิจให้เสร็จ นะครับ รับทราบ นะครับ
นักเรียนจะได้ยินคำว่า retire retire ก็คือออกมาซ่อมเข้าใจไหมลูกสายขาดอะไรก็แล้วแต่ ออกมาซ่อม แล้วแต่กติกาที่สั่งบอกว่าถ้า retire โดยที่ ไม่ได้บังคับ retire ไม่หักคะแนนที่ retire เข้าใจไหมลูก
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู